สวัสดีค่ะ สวัสดีผู้ชมช่องน้าต่ายกกอกค่ะ เมื่อวานนี้ช่างไม่มาวันนี้ แล้วก็ไปที่งานนะ วันนี้ว่างอยู่บ้าน ช่างเขามาติดไฟนะ เอ้า อีหยังคือเป็นยังสั่น เอ้า ไม่มีสีขาวเหรอ คือว่ามีสีขาว
ไฟเทค
สีเหลืองก็ได้
ไฟเทค
ฮะ
ไฟเทค
ไปเทค <laughs> ไหนสีขาว นี่ วัดมีสีเขียว มีกี่สี
ได้
มีหลายสี
เนี่ย
โอ้ นี่เดี๋ยวสีขาวก็มี นี่นะคะ เดี๋ยวจะพาชมบ้านวันนี้เดี๋ยวเรา ชวนชมตั้งแต่ข้างนอก นี่ ฝ้าเพดานยังไม่เสร็จนะคะ ฝ้าเพดานแต่ช่างหยุด2 วัน นี่อันนี้ช่างไฟนะคะ ถ้าใครสนใจช่างไฟติดต่อได้นะคะ รับจ้างทั่วราชอาณาจักร <laughs> นี่ ป้าเจ้ากะสมามันเด็กปานเด็กหน่อยว่าเล่นไฟวะ
คนเล่นไฟ
คนเล่นไฟอ่ะ นี่จะเป็นไฟแบบนี้ข้างนอก4 หลอด นี่ก็ทดลองใช้ พัดลมระบายอากาศ ช่างไฟ บ้านนะคะ เนี่ยบ้าน แต่ยังไม่เสร็จนะคะนี่ ช่างเขาแปะสีไว้ก่อน
สามระบบ
ที่อยู่ข้างใน3 ระบบอ้วน นี่นะคะ ช่างไฟอยู่แถวระแวกใกล้เคียงสนใจติดต่อได้นะคะ หรือว่า ต่างสถานที่ก็ได้นะคะ รับจ้างทั่วราชอาณาจักร
ผมไปแต่ภาคใต้ครับ
เอา งบหลายก็ไปมีไปบ่งบหลายก็มีไปบ่
ทันนะ
เดี๋ยวเราจะพาไปชม ข้างใน
ลอง
นี่ ข้างในก็ยังไม่เสร็จยังไม่เสร็จอันนี้ สี นี่คือข้างในนะคะ นี่แต่ว่าแบ่งครึ่งเนี่ยห้องน้ำก็ไม่ใช่ เต็มห้องนะแบ่งครึ่งไปอีก นี่ ห้องน้ำ นี่เปิด พัดลมระบายอากาศจะได้อากาศไม่อับ ใส่ฝ้าเพดานฝ้ากันชื้น ห้องน้ำคือจะใส่ฝ้ากันชื้น อันนี้ก็จะเป็นห้อง อันนี้จะเป็นส่วนของห้องนอนนะคะ ใส่กระจกเรียบร้อยแล้วนะคะอันนี้คือใส่กระจกเรียบร้อยแล้ว นี่มันจะเป็นกระจกแบบนี้เรียบร้อยแล้ว นี่เพราะว่า เน้นสว่าง เน้นสว่างนะคะ เรียบร้อย จะเป็นบ้าน ที่ยังไม่เต็มร้อยนะคะยังไม่เสร็จสมบูรณ์ ยังเหลืออีกหลายอย่าง แต่เนี่ยคือเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะอลูมิเนียมติดกระจกเรียบร้อยแล้วมันก็จะอยู่ประมาณนี้นะ จะมองเหมือนหน้าต่างนะแต่ว่า ปิดไม่มีหน้าต่าง ประตูนี้คือเขาเลื่อนออกมาก่อนเดี๋ยวต้องปูกระเบื้องก่อน ปูกระเบื้องแล้วก็ค่อยยกประตูเข้ามาอีกทีหนึ่ง เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะอันนี้คือกระจกอลูมิเนียมเสร็จเรียบร้อยแล้วรอฝ้าเพดานกับปูกระเบื้อง กระเบื้องก็เสร็จเรียบร้อย รอช่างฝ้าเพดานเสร็จก่อนถ้าช่างเพดานไอ้ฝ้าเพดานเสร็จนะก็คือช่างปูกระเบื้องจะเข้ามา ปูกระเบื้อง ก็จะได้ไม่ต้อง มีสีหล่นใส่ คือช่างกระเบื้องจะเก็บงานรอบสุดท้าย นี่ ไฟก็เรียบร้อยแล้ว น่าจะเสร็จวันนี้มั้ง เพราะว่าเขาเดินสายไว้หมดแล้ว ช่างไฟเดินสายไว้หมดแล้ว แค่มาติด นี่ ตรงนี้จะเป็นแค่หลอดแบบนี้
มันยังอยู่กลางห้องกลางของห้องนี้นะ แต่ว่าตอนนี้นะมันอยู่ที่ละหัวต้องยับมาอีก จังสิดี
เขาจะหย่อนสายไฟแบบนี้แล้ว นี่เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ตรงนี้คือติดกระจกเรียบร้อย ติดกระจก นี่ ประมาณนี้ ตรงนี้คือติดกระจกเรียบร้อยแล้วนะคะ เสร็จแล้วนะคะ อันนี้นะ เสร็จแล้ว จะเป็นกระจกแบบนี้ เพราะว่าบ้านจะได้สว่าง เน้นสว่าง เพราะบ้านเราไม่มี ไม่ได้ทำหน้าต่างไว้ ก็เลยเน้นสว่างหน่อย แต่งบต่อไปน่าจะเปลืองผ้าม่านมั้ง น่าจะใช้ผ้าม่านที่เปลือง หาเงินอยู่ไสบาดนี้มาซื้อผ้าม่านบาดนี้อ้วน กรีดยางเมื่อคืนนี่ก็ฝนตกห่ำ นี่ ฮะ บ่ใส่บ่ อ๋อ ผัวเขาคือตอบสำบายแต่บ่ใส่มันเปลืองว่าซั่น ถ้าก็ปล่อยโล่งๆจั่งซี้ก็ดีตั่วเนาะ มันก็แจ้ง เออ แม่นความ แม่นความ นี่ โอ้ แต่ทำความสะอาดทีนะ น่าจะต้องซื้อบันได <laughs> ทำความสะอาดกระจกที เช็ดกระจกที น่าจะได้ซื้อบันได นี่ก็จะอยู่ประมาณนี้ ห้อง ไฟก็ติดเรียบร้อยแล้วสี่ด้าน เหลืออีกสองหลอด ข้างในก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวยังไงสำหรับคลิปนี้น้าต่ายก็ ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะคะ ไว้เจอกันคลิปหน้า เดี๋ยวรอช่างฝ้าเพดานเสร็จแล้วก็กระเบื้องจะเข้ามาทีหลังนะคะ สำหรับคลิปนี้ บ๊ายบาย เห็นไหม สวยไหม บ้าน บ้าน บ๊ายบาย